ธนาคารธกส.และธนาคารออมสินแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นเกษตรกร ชาวนาชาวไร่ชาวสวนพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศรวมไปถึงลูกค้าของทางธนาคารออมสินและก็ธกส.นะคะคุณผู้ชมนี่นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามทั้งเพจ GSB Society และก็ BAC Thailand ของทางธนาคารธกส.ด้วยติดตามอัปเดตกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศล่าสุดนะคะธนาคารออมสินออกมาแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนค่ะย้ำนะคะผ่านทางเพจ GSB Society อย่าหลงเชื่อนะคะในส่วนของการโทรมาบอกว่าเป็นพนักงานธนาคารออมสินแล้วขอข้อมูลส่วนตัวหรือว่าขอข้อมูลส่วนบุคคลของเรานะคะเพราะว่าในการขอข้อมูลครั้งนี้นะคะท่านอาจจะเจอมิจฉาชีพแอบอ้างเป็นพนักงานของทางธนาคารออมสินซึ่งทางธนาคารออมสินก็แจ้งว่านะคะมีผู้เอาเอกสารส่วนตัวของลูกค้าเช่นสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านที่มีการเซ็นมอบอำนาจเรียบร้อยแล้วมาเปิดบัญชีธนาคารนั่นเองค่ะธนาคารออมสินจึงมีการแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนลูกค้าธนาคารออมสินพี่น้องประชาชนผ่านทาง GSB Society ขอแจ้งให้ทราบว่าธนาคารออมสินไม่มีนโยบายให้พนักงานโทรติดต่อเพื่อขอข้อมูลส่วนบุคคลการมอบอำนาจใดๆทั้งสิ้นผ่านทางโทรศัพท์ทุกกรณีนะคะและไม่มีการส่งลิงก์ไปแอดไลน์พูดคุยโดยเด็ดขาดค่ะเพราะฉะนั้นนะคะจึงแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนรู้ทันป้องกันไว้ไม่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะรีบวางโทรศัพท์แล้วก็โทรแจ้งไปที่ GSB Call Center ได้เลยค่ะ 1115 ค่ะหรือติดต่อสาขาทางธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศได้ทันทีเป็นการอัปเดตข้อมูลใหม่ๆรู้ทันมิจฉาชีพนะคะผ่านทางเว็บไซต์ของทางธนาคารออมสินด้วยจึงออกมาแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนผ่านเพจ GSB Society ค่ะ เช่นเดียวกันกับทางธนาคารธกส.นะคะก็มีการแจ้งเตือนในเรื่องของพี่น้องประชาชนในกลุ่มเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนให้ระมัดระวังในเรื่องของบัญชีม้าในส่วนของบัญชีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะมีโทษหนักทั้งจำแล้วก็ทั้งปรับนะคะเพราะฉะนั้นการเปิดบัญชีม้าซิมผีค่ะจำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 300,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับแล้วก็ถ้าหากมีการโฆษณาธุรกิจในการจัดหาบัญชีม้าซิมผีนะคะก็จำคุกตั้งแต่2ปีถึง5ปีปรับอยู่ที่ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับค่ะซึ่งในส่วนของแนวทางในการระมัดระวังในเรื่องของการเปิดบัญชีม้าไม่เปิดบัญชีให้บุคคลอื่นโดยเด็ดขาดระมัดระวังในการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่าข้อมูลส่วนตัวของเราด้วยธกส.ก็ออกมาแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนนะคะในกลุ่มเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนและนอกจากนี้ค่ะทางธนาคารธกส.เตือนพี่น้องประชาชนในกลุ่มเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนนะคะแจ้งเตือนพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนให้ระมัดระวังในเรื่องนี้ แล้วก็ในส่วนของการเตือนพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นถ้าหากเจอเหตุการณ์แบบนี้โทรติดต่อไปได้ที่ call center หรือว่าติดต่อไปได้ที่ทางธนาคารธ.ก.ส.ทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ ส่วนอีกหนึ่งเรื่องค่ะ เข้าสู่ฤดูกาลเพาะปลูกแล้ว กรมส่งเสริมการเกษตรก็มีการเชิญชวน พี่น้องเกษตรกรแจ้งขึ้นทะเบียนเกษตรกรปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรผ่าน 3 ช่องทาง ให้เป็นปัจจุบันเพื่อเตรียมความพร้อมในการรับสิทธิมาตรการต่างๆ จากทางภาครัฐนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาตรการในการช่วยเหลือนะคะ ผู้ประสบภัยพิบัติ หรือว่าในส่วนของมาตรการจากทางภาครัฐ อย่างเช่นไร่ละ 1,000 บาท ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างไรก็ต้องรอติดตามค่ะล่าสุดค่ะทางกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ แจ้งขึ้นก็มีการเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรแจ้งขึ้นทะเบียนเกษตรกรผ่าน 3 ช่องทาง ช่องทางแรกก็คือแจ้งข้อมูลณสถานที่รับขึ้นทะเบียนแล้วก็ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรได้แก่ ศูนย์บริการเกษตรพิรุณราชสำนักงานเกษตรอำเภอทั่วประเทศในที่ตั้งแปลงปลูกของท่าน หรือว่าจะเป็นจุดนัดหมายที่ทางสำนักงานเกษตรอำเภอนะคะกำหนดขึ้นมา โดยมีการประชาคมผ่านหมู่บ้านต่างๆค่ะ2ก็คือแจ้งขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ด้วยตนเองผ่าน e-form หรือว่าเว็บไซต์ efarmer.doae.go.th แล้วก็ 3 ค่ะ Farmbook Application สำหรับเกษตรกรรายเดิมแปลงเดิมนั่นเองค่ะคุณผู้ชม นอกจากนี้นะคะ ใครที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สอบถามไปได้ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดก็ได้สำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้านท่านก็ได้ค่ะเอาละค่ะนี่คือหลายๆเรื่อง เอาละค่ะนี่คือการแจ้งเตือนจากธนาคารออมสิน ธนาคารธ.ก.ส.รวมไปถึงกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ ที่นำมาฝากคุณผู้ชมพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนทุกคนทั่วประเทศคลิปนี้นันลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ขอเชิญชวนเกษตรกรทุกท่าน ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรใน 3 ช่องทางดังต่อไปนี้ ช่องทางแรกสามารถที่จะไปแจ้งกับเจ้าที่เกษตรตำบลเกษตรอำเภอได้ทุกที่ในท้องถิ่นของท่าน เรื่องที่ 2 สามารถขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียน โดยทำด้วยตัวเองผ่านแอป e-form อันที่ 3 แอปพลิเคชัน Farmbook ซึ่งพี่น้องเกษตรกรก็สามารถทำเองได้กับมือในมือถือของท่าน เพื่อรักษาสิทธิ์ รักษาโอกาส และรับการช่วยเหลือจากภาครัฐ